ครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอปัวนะครับ แล้วก็จุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือคล้ายๆเป็น อะไรเป็นกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็เขียนว่า เวียงวรนครเมืองพลัวนะครับพศ หนึ่งแปดสองห้าถึงหนึ่งเก้าศูนย์เก้าอันนี้คือความหมายยังไงที่เราก็ คงต้องไปหาข้อมูลต่อไปนะครับ ตอนนั้นคือเป็นทางถนนที่จะขึ้นไปยังอำเภอบ่อเกลือนะครับ อันนี้มาจาก อำเภอปัวเส้นนี้ก็ไปไปปัวได้นะครับ ไปออกตรงปั๊มปตทนะครับผม นะครับเรา ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอปัวครับ แล้วก็ อันนี้เป็นประวัติ นี่มีประวัติ โอ้โหอ่านก็คงจะยาวอยู่นะครับ เวียงวรนครเมืองพลัวอ๋อแต่ก่อนอำเภอปัวเนี่ยเขาเรียกว่าเขาชื่อว่าเมืองพลัวนะครับ มี ความเป็นมานี่ก็ ก็ยาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็จุดที่เราจะไปต่อไปก็คือนี่ครับ วัดพระธาตุเบ็งสกัดนะครับ เนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะครับ มี มีวิหาร ไม้เก่าแก่ด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดู ข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นมีสองทางครับ ขึ้น เอารถขึ้นทางโน้นได้ ตรงนี้จะเป็นทางทางเดินขึ้นนะครับ นี่ก็คือทางเดินขึ้นครับผม ไปครับ ขึ้นก็ประมาณสัก ประมาณสักห้าสิบขั้นครับผม หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ก็บันไดก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ เดินสบาย อึ๊บอึ๊บถึงแล้วครับ ถึงแล้ว มีอะไรบ้าง มีต้นไม้ ให้เราได้ นั่งตรงนี้เป็นร่มดี โอ้ เย็น ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นเป็นพระธาตุนะครับ พระธาตุเบ็งสกัดนะครับ เดี๋ยวเรา เรา เราไปตรงนี้ก่อน ไปวิหารไม้หลังนี้ก่อนนะครับ เขาว่าเป็นวิหารไม้เก่าแก่เลยนะครับ เราไปดู เหนื่อยครับ ไม่ใช่อะไร ว่ามันไม่สูง เวลาเดินจริงๆก็เหนื่อยอยู่นะ <laughs> อยู่ฮื้อมีใจไปฮื้อมีโจกนี่ครับไป ถ้ามาเมืองน่านต้องเจอ เจอภาพนี้ครับกระซิบรัก เมืองน่านอันนี้ก็กระซิบรัก ที่บ้านแก้มนะครับผม แก้ม ขึ้นไปนี่ครับ นี่มีคนอยู่ข้างในด้วยนะครับ ผมจะพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ พระพุทธรูป นะครับ ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆว่าเขา กำลัง สวดอะไรสักอย่างเราไม่กล้าพูดรบกวนนะครับผมเสียมารยาท เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังที่มีเป็นพระธาตุนะครับ หรือจะดูตรงนี้ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิว ตรงนี้นะครับ จุดชมวิว บ้านแก้มตำบลวรนครนะครับ อำเภอปัวอยู่ด้านหลังนี้ครับตรงนี้จะเห็นเป็นเป็นปั๊มปตทอยู่ปั๊มปตทอยู่ด้านหลังนี่นี่ มีป้าย ถ้าจะไม่เห็น <laughs> โอเคครับ มีชิงช้าตรงนี้ให้นั่งเล่นนะครับโอ้ถ้าเป็นตอนเย็นก็ ก็น่ามานั่งอยู่นะครับผม ข้างล่างมี เป็นสวนข้าวโพดเป็นไร่ข้าวโพดครับเนี่ยฮะถนนเส้นนี้ไปอำเภอบ่อเกลือครับ นี่เรามองในมุมสูงนะเส้นนี้เลยนะ เส้นนี้ครับไปบ่อไปอำเภอบ่อเกลือครับขึ้นไปบ่อเกลือประมาณสัก สักห้าสิบกิโลครับเป็นทางขึ้นดอยทาง เส้นนี้ทางขึ้นขึ้นทางตำบล ตำบลภูคาครับเส้นนี้นะที่ผ่าน จุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับผม ไปต่อครับ เดี๋ยวเรา ไป ชม พระธาตุนะครับ นี่ครับพระธาตุอยู่ด้านหลังวิหารนะครับผม เวลาประมาณ ประมาณเที่ยงกว่าๆครับเที่ยงประมาณเที่ยงครึ่งครับแดดนี่ก็สุดๆแล้วครับ นี่ครับ คำบูชา คำบูชาพระธาตุเบ็งสกัดนะครับผู้หญิงห้ามเข้านะครับผม ก็เขาก็มีข้อห้ามอยู่นะครับผู้หญิงห้ามเข้านะครับ ประมาณนี้นะครับผม